มาที่เรื่องหนึ่งใกล้ตัวเราค่ะสำหรับคนที่เป็นผู้ประกันตนไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 มาตรา 39 นะคะ ล่าสุดเนี่ยที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องของสูตรคำนวณบำนาญชราภาพกันไปแล้วนะคะ แต่เมื่อวานนี้กระทรวงแรงงานค่ะเขาออกมาเปิดเผยอีกเรื่องหนึ่งว่าเดี๋ยวเขาจะพิจารณาเรื่องการขยายเวลาเกษียณนะจาก 55 ปี จะเป็น 60 ปีเป็น 65 ปี แต่ว่าทางฝั่งของบอร์ดสปส.สัดส่วนของผู้ประกันตนเขาบอกที่ผ่านมาไม่เคยมีการพูดเลยว่าจะขยายเวลาเกษียณแล้วเป็นการบังคับนะ แต่ถ้าเป็นภาคสมัครใจอ่ะอันเนี้ยเราเคยมีการพูดกันและไม่เคยอยู่ในนโยบายของฝั่งผู้ประกันตนด้วย
ก็คือคุณอยากจะได้บำนาญตั้งแต่ 55 เลยก็ทำได้
ทำได้
หรือบอกว่าโอ้ยเรายังทำงานอยู่เรายังส่งเงินสมทบได้จะเป็น 60 65 ก็ไม่มีใครว่า
จริงๆ แล้วทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้นนะพี่ณรงค์เพียงแต่ว่ากำหนดเพดานของการเกษียณคือ
ครับ
55 ปี แต่ถ้าคุณส่งต่อคุณก็ได้รับการคุ้มครองต่อไปนะคะ เมื่อวานนี้โฆษกกระทรวงแรงงานค่ะนายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์บอกว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยใช่ไหมคะกองทุนประกันสังคมมีภาระการจ่ายสิทธิประโยชน์บำนาญชราภาพระยะยาวอาจจะกระทบกองทุนในอีก 30 ปีข้างหน้าก็ต้องเปิดรับฟังความเห็นทุกส่วนค่ะแนวทางเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับกองทุนประกันสังคมมีอะไรบ้างที่ทางโฆษกกระทรวงแรงงานบอกไว้อย่างแรกคือการปรับเพิ่มเพดานค่าจ้างคำนวณเงินสมทบก็คือเดิมทีค่ะเพดานค่าจ้างไม่ว่าคุณจะเงินเดือนขยับขึ้นไป 20,000 30,000 นะคะแต่เพดานของประกันสังคมยังอยู่ที่ 15,000 บาทก็จะหักเงินเข้าประกันสังคมที่หลายคนจ่ายไปใน750 บาทแต่จะขยับเพดานค่ะก็คือปี 2568 ถึง 2570 ปรับเพดานจ้างเป็น 17,500 บาทนะคะปี 2571 ถึง 73 ปรับเพดานจ้าง 20,000 บาทส่วนปี 74 เป็นต้นไปค่ะปรับขึ้นไป 23,000 บาทตอนนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขกฎกระทรวงมีการกำหนดเป้าหมายผลตอบแทนการลงทุนเพื่อสร้างความยั่งยืน 5% ต่อปีอันนี้ดำเนินได้ทันทีค่ะขยายอายุการเกิดสิทธิการรับบำนาญชราภาพจาก 55 ปีขยายไปเป็น 66 ปีอย่างค่อยเป็นค่อยไปตอนนี้ศึกษาอยู่นะคะแนวทางขยายอายุเกษียณแบบสมัครใจซึ่งต้องคำนึงถึงผลกระทบที่ต่างกันไม่ว่าจะเป็นพื้นที่กลุ่มอาชีพกลุ่มรายได้ขยายความคุ้มครองแรงงานที่ไม่ได้อยู่ในข้อบังคับตามกฎหมายและนำแรงงานต่างชาติเข้าสู่ระบบประกันสังคมตรงนี้มันเกิดความวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคุณผู้ชมว่าเอ้าทำไมแรงงานต่างชาติเข้าสู่ระบบประกันสังคมแล้วแบบนี้ความมั่นคงในเรื่องของงบประมาณของชาติงบประมาณในด้านการรักษาพยาบาลที่เราต้องนำไปอุดหนุนให้กับชาวต่างชาติจะคุ้มค่าหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ก็เขาก็ส่งเงินสมทบด้วยนะฮะภาครัฐเองก็ส่งเงินสมทบให้ด้วยนะครับก็เป็นการเหมือนกับแชร์ความเสี่ยงกันเนื่องจากอะไรฮะในอนาคตเนี่ยแรงงานเราเกิดน้อยนะครับเรามีแรงงานจำกัดแรงงานต่างด้าวแรงงานต่างชาติเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับอนาคตของเราในภายภาคหน้านะครับถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจเพื่อนบ้านดีเขากลับบ้านเขาหมดเลยไม่มีใครมาทำงานบ้านเราอันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะเกิดปัญหาได้กระบวนการผลิตภาคส่งออกของเราอาจจะสร้างปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันต้องมีมาตรการจูงใจให้เขาเนี่ยนะฮะเข้ามาสู่ระบบแรงงานของไทยเราให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ
เราต้องง้อคนงานต่างชาติเนื่องจากฮะ
เรายังจำเป็นค่ะ
แรงงานสกปรกแรงงาน งานอันตรายงานสกปรกงาน
งานหนักงานเหนื่อย
เราไม่ทำคนไทยไม่ทำก็เอาเพื่อนบ้านเนี่ยนะมาช่วยทำเพราะฉะนั้นจะมีมาตรการอะไรจูงใจให้เขาอยู่กับเราก็ส่วนหนึ่งก็นี่แหละฮะมาตรการทางประกันสังคมนี่แหละครับ
ค่ะแล้วก็จะมีการปรับเพิ่มอัตราสมทบฝ่ายรัฐบาลนะคะจากเดิม 2.75% จะเพิ่มเป็น 5% อันนี้คือทางโฆษกกระทรวงแรงงานบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะไปศึกษาแนวทางเหล่านี้นะคะว่าจะดำเนินการต่อไปแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะก็มีอีกท่านหนึ่งค่ะรองศาสตราจารย์ดร.สัทธรัมธรรมบุษดีนะคะซึ่งเป็นกรรมการประกันสังคมหรือว่าบอร์ดสปส.สัดส่วนของผู้ประกันตนท่านก็โพสต์ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีความจริงที่ต้องเปิดเผยนะคะเพราะว่าคณะกรรมการประกันสังคมเนี่ยไม่เคยมีการประชุมเรื่องการบังคับขยายอายุเกษียณออกเป็น60ปีนะคะแล้วก็ไม่เคยอยู่ในนโยบายของบอร์ดฝั่งผู้ประกันตนด้วยเพราะว่าบอร์ดผู้ประกันตนจะมี3ฝ่ายเนาะพี่ณรงค์ฝ่ายผู้ประกันตนนะคะฝ่ายนายจ้างแล้วก็เป็นฝ่ายราชการก็คือฝ่ายของประกันสังคมสำนักงานประกันสังคมเนี่ยค่ะเขาจะต้องมีการหารือกันนะเวลาจะออกอะไรออกมาซึ่งก็ถือว่าเป็นกระแสความน่าสนใจหลังจากที่เราเนี่ยออกข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณเงินบำนาญชราภาพไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะแล้วก็มีคนกังวลว่าการที่จะให้ขยายเวลาการเกษียณแบบบังคับเป็น60ปีเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้นเขาอยากจะได้เงินตอนอายุ55ปีจะได้เป็นบำนาญเอาไว้ใช้เพราะว่าบางคนมองว่าฉันก็ไม่ได้รอเกษียณ60ปีอาจจะเกษียณก่อนหรือว่าอาจจะต้องออกจากงานก่อนเงินก้อนนี้จำนวนนี้ก็คงจะสามารถเอามาใช้ได้นะคะเขาก็บอกว่าต้องชี้แจงอย่างนี้ว่าสูตรประกันตนที่คำนวณออกมาใหม่ก็ไม่ได้ทำให้คนที่อยู่ในมาตรา
ครับ
33 จำนวนเงินลดลงนะคะคุณผู้ชมคะเพราะอะไรสัปดาห์ที่แล้วแอนเนี่ยได้นำเสนอเรื่องนี้ไปเกี่ยวกับสูตรคำนวณใหม่ผ่านทางออนไลน์ของสำนักข่าวไทยมีหลายๆท่านเนี่ยมาคอมเมนต์นะคะเยอะเลยทีเดียวว่าอย่างนี้เนี่ยมันเป็นธรรมกับมาตรา 39 แต่ว่าไม่เป็นธรรมกับคนที่อยู่ในมาตรา 33 เลยที่ทำให้เงินของมาตรา 33 ลดลงไปคือเขาคำนวณแบบนี้มาตรา 33 คือคนที่อยู่อาจจะอยู่ในระบบเงินเดือนที่มีบริษัทส่งสมทบนะคะถ้าคุณเพดาน 15,000 บาทคุณได้ส่งสมทบ 750 บาท ทางฝั่งผู้ประกอบการสมทบไปรัฐบาลสมทบไปใช่ไหมคะคุณจะได้เงินออมเนี่ยคำนวณมาบางคนอาจจะได้ประมาณสัก 4,000 บาทจนถึง 7,000 กว่าบาท
คือเดิมเนี่ยเขาคิดคำนวณย้อนหลังไป 60 เดือนใช่ไหม 60 เดือนมาตรา
ใช่ค่ะ 5ปีสุดท้าย
33 เนี่ยไอ้ช่วงสุดท้ายที่ยังอยู่ในระบบอยู่นะเงินก็สูงมากไงเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
การคิดถัวเฉลี่ยออกมา 60 เดือนย้อนหลังเนี่ยเขาจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ถ้าเกิดว่าระบบคำนวณใหม่เนี่ยคุณคิดตั้งแต่คุณเริ่มงานเนี่ย
งวดแรกเลยค่ะ
เงินเดือนน้อยไงตอนนั้นน่ะถัวเฉลี่ยอัตราคูณมันน้อยลงไปหรือเปล่าเขาก็กลัวว่าเงินของเขาจะน้อยไงตอนบำนาญนะครับ
ใช่ ใช่ เนี่ยแหละคือปัญหาที่เขากลัวกันนะคะเพราะว่าพอปรับสูตรมาเริ่มตั้งแต่งวดแรกถึงงวดสุดท้ายก็เหมือนคนมาตรา 39 อ่ะเขารู้สึกว่าเป็นธรรมเพราะว่าคุณคิดมาตั้งแต่งวดแรกถึงงวดสุดท้ายเขาก็ได้เงินเพิ่มจากบางคนอาจจะได้แค่
ครับ
1,600 ใช่ไหมคะขยับเพิ่มขึ้นมานี่ก็หลายพันนะให้อยู่ได้อ่ะ 4,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะก็เพิ่มขึ้นมาก็เป็นธรรมกับมาตรา 39 ซึ่งอาจารย์สัทธรามเขาชี้แจงค่ะต้องชี้แจงกับคนที่ยังกังวลนะคะว่ามาตรา 39 คุณจะได้เงินลดลงไหมอาจารย์บอกว่าไม่ลดลงนะเพราะอะไรเพราะว่าสูตรคำนวณนี้เขาให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะในเมื่อคิดงวดแรกถึงงวดสุดท้ายแล้วกังวลว่าเงินเดือนตอนแรกของเราเนี่ยมันเงินเดือนน้อยๆอ่ะแล้วแบบนี้จะทำให้เงินของเราลดลงอาจารย์บอกจริงๆแล้วอ่ะถ้าเมื่อก่อนสมมติว่าคุณเงินเดือน 7,000 บาทเงินเดือน 10,000 บาทยังไม่ถึงเพดาน 15,000 บาทใช่ไหมคะคุณอาจจะส่งเพียงแค่วันเดือนนึงอย่างเนี่ย 4,800 บาทเนี่ยเขายังหักไป 400 กว่าบาทเลยนะคะสำหรับมาตรา 39 แต่ว่าเขาจะเอามาคำนวณแบบนี้คุณผู้ชมคะเอาเงินเดือนของคุณเนี่ยในตอนแรกๆที่ว่าน้อยๆเอามาหาค่าดัชนีค่ะ
ครับ
ให้มันคิดมาเป็นเงินในอัตราของปัจจุบันซึ่งอาจารย์อธิบายว่าเอาคิดง่ายๆแบบเข้าใจง่ายๆคือในอัตราตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะเท่ากันกับ 20,000 บาท 7,000 บาท 10,000 บาทของเมื่ออดีตเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมามาคิดเป็นเงินที่เราจะมาคำนวณบำนาญให้กับท่านเนี่ยมันอาจจะคิดเป็นเงิน 20,000 บาทก็ได้
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ลดลงไปส่วนใหญ่แล้วคนที่อยู่ในระบบประกันสังคมที่จะได้บำนาญจะได้เพิ่มขึ้นแต่คนมาตรา 33 อาจจะได้เพิ่มขึ้นหลักร้อยหรือว่าอาจจะนิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะเท่ามาตรา 39 แต่ก็จะอยู่ในอัตราที่คงตัวที่เราก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยไม่ลดลงแน่ๆ
ก็สรุปว่า 33 เนี่ยไม่ลดลงแต่เพิ่มขึ้นอาจจะหลักร้อยไม่กี่ร้อยนะฮะแต่มาตรา 39 เขาจะได้ความเป็นธรรมมากขึ้นเพราะว่าเดิมเนี่ย่
ใช
คุณคิด 60 เดือนย้อนหลังหรือว่า 5 ปีเนี่ย
อืม
ก็ผมออกจากระบบมาแล้วไงผมส่งอยู่คนเดียวอ่ะเหลือหลักไม่กี่ร้อยเพราะฉะนั้นเอามาคิดคำนวณ
อืม ค่ะ
60 เดือนผมได้ 1,100 1,200 เองอ่ะ
ค่ะ
จากเดิมเนี่ยผมส่งมาตั้งแต่ต้นเนี่ยโอ้โหเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วผมควรจะได้สัก
ใช่
4,000 5,000 หรือเปล่าก็เลยมาคิดสูตรคำนวณใหม่
ใช่ อืม
39 เนี่ยจะได้รับความเป็นธรรมมากขึ้นมาตรา
ค่ะ
33 คุณจะไม่เงินคุณจะไม่ลดลงสำหรับบำนาญแต่ว่าจะเพิ่มขึ้นไม่มากเท่านั้นเอง
ก็ยังคงความเป็นธรรม ใช่ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคำตอบแล้วนะคะสำหรับใครที่กังวลมาตรา 33 จะได้เงินลดลงส่วนเรื่องของการขยายเวลาเกษียณอายุ 55 ปีไป 60 ปีไป 65 ปีอาจารย์สัทธรามบอกว่ายืนยันนะคะว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการบังคับเท่าที่คุยกันน่ะไม่ใช้คำว่าบังคับแต่เป็นเรื่องของความสมัครใจค่ะสำหรับสมัครใจว่าสมมติวันหนึ่งขยายไปคุยกันแล้วขยายไป 60 ปี 65 ปีคุณยังสามารถที่จะสมัครใจเกษียณ 55 ปีได้นะคะยังใช้สูตรคำนวณเดียวกันแต่ถ้าจะขยับไป 60 ปี 65 ปีถามว่าทุกวันนี้ทำได้ไหมจริงๆทำได้นะพี่ณรงค์เขาบอกว่าสามารถส่งประกันสังคมได้ยาวๆตลอดชีวิตของท่านเลยตราบใดที่ท่านยังส่งเงินสมทบประกันสังคมในทุกๆเดือนไม่ขาดในเมื่อไม่ขาดสิทธิประโยชน์ต่างๆที่คุณยังได้ยังคงได้อยู่ส่วนเงินออมคุณอาจจะถอนมาไม่ได้นะคะเพราะว่าเราก็ไม่มีนโยบายในการถอนมาใช้ก่อนเนาะคุณก็ออมไปเรื่อยๆตลอดอายุของการที่คุณยังอยู่ในประกันสังคมเงินออมเหล่านั้นยังไม่ไปไหนค่ะยังคงอยู่สมทบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดวันหนึ่งคุณจะออกจากประกันสังคมคุณจะได้บำนาญออกมาเช่นเดียวกัน
ครับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะฮะ
นะคะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเงินไม่ได้หายไปไหนนะคะซึ่งอย่างเรื่องของมาตรา 33 39 เนี่ยอาจารย์พูดอีกนิดนึงว่า เราไม่รู้เลยอะค่ะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ออกจากงานเมื่อไหร่ เราอาจจะทำงานจนถึงอายุสัก40 45 แล้วเกิดอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะออกจากงานที่ออกจากระบบประกันสังคมไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยดราม่าที่เกิดขึ้นว่ามาตรา 39 ได้มากกว่า 33 ไม่ได้เป็นธรรมเนี่ยก็ต้องไม่รู้นะอนาคตของเราเป็นยังไงอันนี้ประกันสังคมคิดมาว่าเผื่อวันหนึ่งท่านเนี่ยออกจากงานไปไม่ได้อยู่ในระบบ 33 แล้วเราก็ยังคงมีเงินสัก 3,000 4,000 เอาไว้ใช้ชีวิตในอนาคตค่ะ
เอาใครจะไปรู้นะฮะโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกับโควิด -19 มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วมันจะมีโรคอะไรอุบัติใหม่ขึ้นมาจนทำให้เศรษฐกิจการงานมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ นั่นน่ะส
ไม่มีใคริรู้อนาคตนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนเตรียมอนาคตเอาไว้ก่อนเขาก็เตรียมความเป็นธรรมให้คุณอยู่ในระบบก็ได้ส่วนหนึ่งคุณออกนอกระบบแต่ว่าคุณยังอยากจะส่งอยู่ก็จะให้ความเป็นธรรมกับคุณต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ